โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ที่สายฟรีนะครับสามารถเล่นได้ใครที่สมัครครั้งแรกเล่นครั้งแรกนะครับรับไปเลยนะครับจำนวน29บาทแบบฟรีๆใครที่สนใจอยากเล่นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับคนดูและวันนี้นะครับผมมียอดอยู่330บาทอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมาทำการถอนเหมือนเดิมนะครับคนดูก็คือรายได้ที่ผมได้มานะครับจากยอดตรงนี้นะครับก็จะเป็นการลงทุนเลยครับคนดูใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถแนะนำเพื่อนเพื่อทำการรับคอมมิชชั่นได้นะครับคนดูแต่ว่าเรามาดูสายลงทุนก่อนละกันเนาะใครที่เป็นสายลงทุนใครที่เป็นสายเติมนะครับเว็บไซต์ตัวนี้เติมขั้นต่ำแค่100บาทและลงทุนขั้นต่ำแค่100บาทลงทุนไปเลยนะครับ100บาทเราจะได้รายได้รายวันวันละ120มีเวลาให้1วันนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาขายหมดแล้วคนดูและถัดมานะครับจะเป็นราคา200บาทครับ200บาทเนี่ยรายได้รายวันเราจะได้อยู่วันละ10บาทนะครับรายได้รวมเราก็โคตรเยอะเลยนะครับคุณดูเพราะว่ามันมีวงจรให้365วันอะ ก็คือ20วันคืนทุนครับคืน200บาทเหลือจากนั้นเรากำไรล้วนๆเราก็รับไปเลยนะครับ10วันละถอนครั้งหนึ่ง10วันละถอนครั้งหนึ่งเพราะว่าเราสามารถถอนได้100บาทไงคนดูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำแค่100บาทและถัดมาก็จะเป็นราคา500บาทนะครับจะได้รายได้รายวันวันละ25บาทมีวงจรก็คือ365วันเหมือนเดิมนะครับคนดูก็จะเป็นการคืนทุนให้เรานะครับใน20วันนะครับ20วันเราคืนทุนเหลือนั้นเราก็กำไรล้วนๆนะครับคนดูเราก็จะได้วันละ25บาท25บาทและถัดมาก็จะเป็นราคา 1,000 ราคา 1,000 ก็คืนทุน25บาทครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ราคา 3,000 นะครับแล้วก็ราคา 5,000 และสูงสุดมีราคา 10,000 บาทครับคนดูราคา 10,000 บาทเนี่ยรายได้รายวันวันละ500นะครับเราจะคืนทุนภายใน20วันเหมือนกันครับคนดูและเหลือจากนั้นเราก็กำไรล้วนๆและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับลูกทีมผมนะครับยังได้ทำการลงทุนไปราคา 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะ ก็คือเลื่อนลงมาปึ๊บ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 ตั้งแต่วันที่1มั้งนี่เลยครับคนดูที่เขาลงทุนไปนะครับราคา 10,000 บาทนะครับวันที่1นะครับตอนนี้มันวันที่9นะครับคนดูวันที่10แล้วนะครับก็10วันนะครับ10วันเขาก็เฉลี่ยนะครับวันละ500บาทเขาก็ได้มา 5,000 บาทเหลือ10วันเขาก็จะคืนทุนและเหลือนั้นเขาก็กำไรล้วนๆเพราะว่ามันอยู่ได้1ปีไงก็ดู และ330บาทตรงนี้นะครับผมจะทำการถอนเนาะวิธีการถอนก็กดเข้าไปตรงคำว่าถอนปุ๊บนะครับแล้วก็เลือกกระเป๋าสตางค์เลยนะครับใครที่เข้ามาครั้งแรกก็ทำการผูกกระเป๋าสตางค์ก่อนนะใครผูกไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิดีโอการผูก ธนาคารไว้อยู่ใต้ description กดเข้าไปแล้วไปดูนะครับผมดูยอดเงิน330บาทตรงนี้นะครับผมจะทำการถอนเลยเนาะมันก็จะหักค่าธรรมเนียมไป4บาทนะครับ4บาท95สตางค์นะครับ เราก็จะเหลือประมาณ320กว่าบาทนะครับคนดูอ่ะหลังจากนั้นแล้วเราใส่จำนวนของเราแล้วนะครับ กดส่งไปเลยนะครับ เพื่อทำการถอน ใส่รหัสยืนยันปุ๊บมันก็จะหักยอดเงินของเราเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ0บาทแล้วนะครับคนดูไปดูบันทึกการถอนเลยนะครับคนดูนี่เลยนะครับ325 บาทนะครับ แล้วก็วันที่ 8 ผมก็ได้ทำการถอนไป 100 บาท วันที่ 6 ผมถอนไป 500 บาท วันที่ 5 ผมถอนไป 100 บาท แล้ววันที่ 2 ผมถอนไป 700 บาท เว็บไซต์ตัวนี้ผมถอนเยอะมากครับคนดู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 ประวัติการถอนของผม เยอะสุดๆบอกเลยนะครับ ถอนเอาถอนเอาอะครับคนดู และใครที่อยากเติมเพื่อทำการลงทุนนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้เติมขั้นต่ำแค่ 100 บาทนะครับ หลังจากที่เราใส่จำนวนการเติมไปแล้วนะครับ เรากดขั้นตอนต่อไปได้เลย เพื่อทำการชำระเงินนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ มีเวลาให้ 10 นาทีเพื่อทำการสแกนตรงนี้ เราเข้าแอปธนาคารสแกนตรงนี้เลยนะครับคนดูมันก็จะทำการชำระเงินให้เราอัตโนมัติประมาณ 2 นาทีครับเงินจะเข้าบัญชีเราเลย หลังจากเงินเข้าบัญชีเราแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเลือกลงทุนได้นะครับคนดูตรงนี้เลยนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับคนดูก็จะเป็นเดี๋ยวผมให้ดูเกี่ยวกับเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เกี่ยวกับของเขานะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ นี่เลยตั้งแต่ 2000 เท่าไหร่ 2010 จนถึง 2020 นะครับ อันนี้ดูดิ ดูดิ ข้อมูลของเว็บไซต์ตัวนี้นะคนดูนะ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ และบริษัทของเขานะครับ มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะเนี่ย เชี่ยโคตรดีเลยว่ะ โอเคครับคนดูและใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคนดู และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ สวัสดีครับ